แม้ว่าจะทำเนื้อเรื่องหลักจบไปแล้วสำหรับเกม Dying Light สอง นะครับ แต่ว่าคอนเทนต์ภายในเกมก็ยังมีให้ค้นพบอีกมากมาย ทั้งการสำรวจหาไอเทมเทพๆ การทำ quest เสริมเพื่อให้เราเข้าใจบริบทของเรื่องในแง่มุมอื่นๆมากขึ้น และที่สำคัญก็คือ Easter Egg กับ Exclusive Content ที่ผู้เล่นจะต้องลองเข้าไปค้นหาและค้นพบด้วยตัวเอง โดยข้อมูลเหล่านี้จะได้จากการสำรวจออกนอกเส้นทางเท่านั้น แน่นอนนะครับว่า The Moof ก็เอาข้อมูล Easter Egg บางส่วนมาเล่าให้ฟัง ซึ่งวิดีโอนี้เกิดขึ้นจากการสนับสนุนโดย BenQ ที่ collab กับ Techland ผู้พัฒนาเกม Dying Light สอง จนเกิดเป็นจอมอนิเตอร์รุ่น Exclusive BenQ MOBIUZ อี เอ็กซ์ สามสองหนึ่งศูนย์ อาร์ Dying Light สอง Stay Human Night Runner Edition เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันครับว่าผมเจออะไรบ้าง Easter Egg อันแรกนั้นอยู่บนตึกที่อยู่ติดกับ วี เอ็น ซี Tower ให้คุณผู้ชมขึ้นไปบนยอดตึกแล้วมองหาโครงเหล็กสีเหลืองครับ กระโดดร่อนตัวลงมาที่โครงเหล็กดังกล่าว จากนั้นก็ให้ลงมาที่แท่นยืนด้านล่าง ก็จะเห็นเห็ดสีน้ำเงินครับ ให้เรากด Interact ไปเรื่อยๆ เห็ดจะค่อยๆแผ่ขยายแตกกิ่งก้านสาขาจนเต็มที่ ณ ตอนนั้นเราจะสามารถเข้าไปเล่นมินิเกมขี่ไม้กวาดได้ครับ โดย challenge อันนี้มีชื่อว่าบาบายาก้า มันช่างเร็วและดูเดือด แต่คุณก็ยังสามารถเล่นควิดดิชได้เสมอ อันที่จริงมันเขียนสลับกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น Easter egg ไปยังเกมกีฬาจากแฮร์รี่พอตเตอร์แถมบาบายาก้าก็ยังเป็นชื่อปีศาจตามความเชื่อของชาวยุโรปตะวันออกอีกด้วย ทั้งนี้ตัว gameplay ก็จะให้เราขี่ไม้กวาดให้เข้าจุด checkpoint ไปตามลำดับเรื่อยๆจนถึงเส้นชัยนั่นเองครับ Easter egg อันที่ สอง จะตั้งต้นบนตึก วี เอ็น ซี Tower เช่นกัน ให้คุณผู้ชมมองหาตึกด้านข้างที่มีร่มชูชีพติดอยู่บนดาดฟ้าอาคารครับ จากนั้นก็ร่อนตัวลงไปบนตึกหลังนั้นก่อน ทีนี้ก็จะมองเห็นอาคารที่เขียนว่า Office Plaza บนนั้นเราจะได้เจอ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่า Liquidator ทั้งนี้ตอนที่ผมเล่นผมไม่เจอเขานะครับ ลองไปค้นข้อมูลดูก็พบว่าผู้เล่นที่เล่นจบเนื้อเรื่องหลักไปแล้ว ถ้าแวะมาที่นี่หลังจบก็จะไม่เจอยังไงก็ตามผมก็ไปหาข้อมูลมาให้นะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่า Liquidator นั้นรู้จักกับคายเครนพระเอกจากภาคแรกด้วยครับ เขาชื่นชมเอเดนในสิ่งที่เรากำลังทำ พร้อมกับอธิบายปรากฏการณ์ Butterfly Effect การกระทำเพียงเล็กน้อย บางครั้งก็ส่งผลทั้งในด้านดีและร้ายไปทั่วทั้งเมืองได้ Liquidator จะมอบ blueprint อาวุธ Cyber Hand สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ให้เราครับ ซึ่งเมื่อ craft ไอเทมดังกล่าวได้แล้ว อาวุธที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือน Cybernetic Arm จากเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เลยนั่นเอง Easter egg อันที่ สาม จะอยู่ในพื้นที่ของกลุ่ม Renegade สังเกตได้จากฝั่งขวาล่างของแผนที่ตามนี้ครับ เมื่อไปถึงคุณผู้ชมจะเห็นว่าลักษณะโดยรวมของพื้นที่นั้นปกคลุมไปด้วยสารเคมีอันตราย เราจึงต้องอาศัยจังหวะการกระโดดเพื่อหาทางขึ้นไปจนได้เจอกับทางเข้า จากนั้นก็ใช้ skill lockpick เปิดประตู ด้านในก็จะเป็นเหมือนห้องพักของคนที่ชื่นชมในวีรกรรมของเครนครับ มันจะมีทั้งภาพวาดภาพถ่ายของพระเอกจาก Dying Light ภาคแรกมากมายเลยจากนั้นก็ให้เราเปิดวิทยุก็จะได้ยินเสียงบทสนทนาของเครนกับเพื่อนของเขา ฟังไปเรื่อยๆไอเทมรองเท้าพิเศษจะปรากฏขึ้นมาบนโต๊ะครับ แล้วมันก็คือรองเท้า It's Me Marian รองเท้าที่มาพร้อมกับ skill กระโดด สาม ครั้ง ในทางปฏิบัติตอนเล่นจริงก็คือ ถ้าเรากดกระโดดติดกัน สาม รอบนะครับ พอถึงครั้งที่ สาม เอเดนจะกระโดดตีลังกาไปข้างหน้า ส่งผลทำให้ช่วงกระโดดนั้นไกลขึ้น เอาไว้หนีซอมบี้เยอะๆก็ดีนะครับ หรือเอาไว้ขึ้นที่สูงก็ work อยู่นะ ทั้งนี้มาเรียนก็เป็นชื่อที่แฝงนัยยะถึงตัวละครมาสคอตฝั่ง Nintendo อย่างมาริโอนั่นเอง Easter egg อันดับที่ สี่ จะอยู่ที่โบสถ์เซนต์ทอมัส พิกัดของโบสถ์จะอยู่ในเซ็นทรัลลูปฝั่งขวาบน เมื่อเข้าพื้นที่เกมจะแจ้งเตือนชื่อโบสถ์ให้เองครับ ซึ่งที่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก็เพราะว่าละแวกนั้นมีอาคารคล้ายๆกันอยู่ สองสาม หลัง บางทีอาจจะเข้าไปผิดแห่งได้ครับ เมื่อเข้าไปด้านในได้แล้ว เราก็จะหาทางปีนขึ้นไปด้านบนครับ ในขณะเดียวกันก็ลากสายไฟไปด้วยเพื่อเปิดระบบไฟฟ้าภายในอาคาร กระทั่งเมื่อถึงด้านบนสุดวิทยุสื่อสารจะใช้งานได้ แต่ว่าเราจะใช้มันเพื่อดักฟังสัญญาณวิทยุเท่านั้น เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงของตัวละครที่ชื่อว่าทอก้า เขาพยายามติดต่อหา Liquidator นะครับ ซึ่งก็คือตัวละครจากข้อ สอง นั่นเอง เขาต้องการจะบอกเกี่ยวกับตำแหน่งที่ซ่อนพิมพ์เขียวที่อยู่หลังรถยนต์คันสีน้ำเงิน ข้อสังเกตก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่ทอก้าเรียกชื่อ Liquidator ว่าคายด้วยครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงคายเครนหรือเปล่า แต่ถ้าใช่นะครับ บางทีพระเอกจากภาคแรกอาจจะเป็น Liquidator ก็เป็นไปได้ทว่าการติดต่อสื่อสารนั้นล้มเหลวครับ Liquidator ไม่ได้ตอบกลับมาจนบทสนทนาสิ้นสุดลง จากนั้นก็ให้เราใช้ Survival Sense ตามรอยไปเรื่อยๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรไกลคุณผู้ชมครับ แล้วร่องรอยก็มีไม่เยอะ เราจะต้องสังเกตให้ดีๆ กระทั่งติดตามไปจนได้เจอรถคันดังกล่าว เปิดกระบะหลังออกมาก็จะเห็นอุปกรณ์ Hoverboard ที่จะนำพาผู้เล่นเข้าสู่มินิเกมประลองความเร็วด้วยเครื่องเล่นอันนี้นั่นเองครับ ต่อกันที่อันดับที่ ห้า ครับ ผมชอบการเข้าถึง Easter egg อันนี้มากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นการดีไซน์ฉากให้เราค่อยๆใช้ grappling hook โรยตัวลงไปทีละชั้น ในขณะเดียวกันก็ต้องเอาสายไฟจากชั้นดาดฟ้าพาลงไปด้วย ซึ่งพิกัดของตึกอันนี้ก็คือตึกที่มีร่มชูชีพจาก Easter egg อันที่ สอง เลยครับ ค่อยๆกระโดดแล้วหาจุดยิง grappling hook แล้วตามด้วยการโรยตัวลงไปตามลำดับก็จะมาถึงทางเข้าห้องแห่งความลับห้องนี้ เปิดเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่ต้องระวังก็คือซอมบี้ระเบิดตัวเองที่โผล่ออกมาเป็นอุปสรรคสุดท้าย ผมนี่ทำตัวไม่ถูกเลยครับได้แต่วิ่งถอยออกมา จากนั้นมันก็ระเบิดตัวเองไปในที่สุดครับ ทีนี้เมื่อเข้ามาด้านในได้แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพบนฝาผนังที่เป็นรายชื่อเกมเก่าๆของ Techland เช่น Call of Juarez Nikita Crime City ได้เจอจดหมายแสดงความขอบคุณจากผู้พัฒนานะครับ ได้เจอตู้ที่มีตุ๊กตาเป็ดน้อยสวมหมวกมากมาย แต่ที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยก็คือ ตุ๊กตาหมีหลายตัวที่ทยอยโผล่ออกมาบริเวณหน้าเตียงนอนครับ พร้อมกับไอเทมสุดท้ายที่มีชื่อว่า Left Finger of Glova พิมพ์เขียวสำหรับ craft ไอเทมนิ้วมือยิงเวทโจมตี แม้จะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าเอาไว้ยิงซอมบี้ก็สนุกดีเหมือนกัน เอาละครับสำหรับการสำรวจไปในเมืองวิลเลดอร์เพื่อให้ได้อรรถรสของภาพและเสียงที่สมจริง สวยงามตามต้นฉบับที่ผู้พัฒนาอยากให้เป็นก็ต้องอาศัยมอนิเตอร์ที่มีคุณสมบัติเด่นรอบด้าน อี เอ็กซ์ สามสองหนึ่งศูนย์ อาร์ Dying Light สอง Stay Human Night Runner Edition นั้นก็มาพร้อมกับจุดแข็งหลาย ๆ อย่าง ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รับประสบการณ์ที่ครบถ้วนจากเกมนี้ครับ BenQ อี เอ็กซ์ สามสองหนึ่งศูนย์ อาร์ นั้นจัดเป็นจอประเภท วี เอ ที่ให้การแสดงผลของเฉดสีที่มีมิติกับ Contrast Ratio ที่สูงมากกว่า panel ชนิดอื่น ๆ นะครับ ดีไซน์ความโค้ง หนึ่งพัน อาร์ ขนาด สามสิบสอง นิ้ว ก็ให้มุมมองการรับภาพที่รับกับสายตาของผู้ใช้งาน ไม่แบนและก็ไม่โค้งจนเกินไป พอเชื่อมต่อก็มีมาให้ครบครันเลยครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง DisplayPort หนึ่ง ช่อง ช่อง Audio สามจุดห้า มิล หนึ่ง ช่องนะครับ ยู เอส บี แบบ Downstream สอง ช่อง แล้วก็แบบ Upstream ที่เปลี่ยนจอให้เป็น ยู เอส บี Hub ให้กับ พี ซี ของเราอีก หนึ่ง ช่อง ความละเอียดภาพสูงสุดสามารถแสดงผลได้ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ขอบเขตสีนั้นกว้างระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี ทรี อี เอ็กซ์ สามสองหนึ่งศูนย์ อาร์ ก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ Smart Edge ที่ช่วยเรื่องความคมชัดของภาพ ที่ทำให้เราสามารถแยกองค์ประกอบภายในเกมได้ชัดขึ้นครับ ทั้งเกม multiplayer หรือว่าเกมที่เล่นคนเดียวอย่าง Dying Light สอง ที่มีรายละเอียดในฉากค่อนข้างเยอะ ยิ่งในเวลากลางคืนที่ดูยากกว่าปกติ ฟังก์ชันอันนี้ของจอก็จะช่วยเรื่องการแยกแยะ object ต่างๆได้ดีขึ้น โหมด Light Tuner ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้เลือกปรับค่าแสงได้ถึง ยี่สิบ ระดับ จออันนี้ยังรองรับ เอช ดี อาร์ ไอ ที่มีแยกย่อยเป็นโหมดเกม Cinematic Mode และโหมด Display ที่ให้ค่าความสว่างกับ Contrast ที่แตกต่างกันครับ นอกจากนั้นจอยังมีตัวเลือกปรับค่าแสดงผลตามการใช้งานด้วย เช่นถ้าเล่นเกมก็มีแบ่งประเภทเกมเอาไว้ให้ หรือว่าจะไปโหมดอ่านหนังสือ โหมดดูหนัง โหมดแต่งภาพแบบ เอส อาร์ จี บี ก็เป็นตัวเลือกให้ปรับใช้งานให้เหมาะกับงานของแต่ละคน ทั้งนี้สิ่งที่ผมชอบที่สุดจากจอ อี เอ็กซ์ สามสองหนึ่งศูนย์ อาร์ มี สาม ข้อใหญ่ๆครับ ข้อแรกก็คือ refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ที่ให้ feeling ที่แตกต่าง คือผมมีจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ นะครับ แต่ผมแอบรู้สึกชัดอยู่นะครับว่าภาพที่ได้จาก BenQ นั้นค่อนข้างลื่นไหลกว่าจอที่ผมใช้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องให้เครดิตจอเก่าด้วยนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันหลายปีแล้ว ข้อที่ สอง ก็คือการมีลำโพง built-in มาให้ครับ ก็เหมาะกับผู้ใช้งานที่ชอบให้โต๊ะทำงานโล่งๆ ซึ่งตัวลำโพงนั้นมีขนาด สอง วัตต์ สอง ตัว ซับวูเฟอร์ ห้า วัตต์ หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวประมวลผลสัญญาณดิจิตอลที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนโหมดเสียงได้ และข้อที่ สาม รีโมทครับ ผมชอบจอที่มีรีโมทมากคุณผู้ชมครับ คือมันควบคุมง่าย เราไม่ต้องคลำหาปุ่มกดให้วุ่นวาย อันนี้คือจิ้มกดเอาจากรีโมทเลยว่าอยากปรับอะไร ซึ่งทาง BenQ ก็คิดมาแล้วนะครับว่าคนส่วนใหญ่จะปรับอะไรบ่อยๆบ้าง ตั้งแต่ซอสของภาพ โหมด เอช ดี อาร์ ไอ โหมดเกมประเภทต่างๆ ปรับลดเพิ่มความสว่าง เปิดปิดหรือว่าลดเสียง ปรับ Audio Mode นะครับ หรือว่าถ้าอยากปรับแบบละเอียดก็สามารถเข้าเมนูได้จากรีโมทได้เลย เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ และผมประทับใจกับการมีรีโมทมากๆครับ เอาละครับ และท้ายสุดทาง BenQ ก็ฝากมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า อี เอ็กซ์ สามสองหนึ่งศูนย์ อาร์ Dying Light สอง Stay Human Night Runner Edition นั้นเป็นสินค้า Limited Edition ที่มีจำหน่ายในไทยแค่ หกสิบเก้า ตัวเท่านั้น อีกทั้งคุณผู้ชมที่ซื้อจอรุ่นนี้สามารถติดต่อกับร้านที่ซื้อเพื่อรับโค้ดเกม Dying Light สอง หนึ่งเครื่องต่อ หนึ่ง โค้ด มูลค่าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไปเลยฟรีๆ สนใจสั่งซื้อได้ที่ BenQ Official Store ที่ Shopee Lazada และก็ตัวแทนชั้นนำในไทยนะครับ รายละเอียดในการสั่งซื้อผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะ กลับมาต่อกันที่ Easter Egg อันดับที่ หก อันนี้อาจจะไม่เชิงเป็นไข่ Easter นะครับ แต่ผมดันไปเห็นแล้วชอบ มันเป็นข้อความที่แปะบนผนังบ้านใจความว่า Don't be like zombie eat veggie แปลเป็นไทยก็คืออย่าเป็นเหมือนซอมบี้นะเด็กๆกินผักกันด้วย คือมันก็เป็นการสะท้อนสภาพสังคมในวิลเลดอร์ที่ซอมบี้กลายเป็นเรื่องปกตินะครับ เขาก็คงจะคิดแคมเปญรณรงค์ให้เด็กๆกินผักขึ้นมา อารมณ์ก็ประมาณว่าถ้าไม่อยากเป็นซอมบี้ก็กินผักกันด้วยนะ อะไรทำนองนั้นครับ ข้อที่ เจ็ด พิกัดของ Easter Egg อันนี้จะอยู่ในโอนเวเลดอร์เดินทางขึ้นไปยังด้านบนของ map เราจะเจอสนามฟุตบอลเล็กๆ กับบอลที่วางอยู่หน้าโกลผู้เล่นจะต้องเตะให้เข้าประตู เก้า ครั้งนะครับ โดยการมาแต่ละรอบจะเตะได้แค่ครั้งเดียว คือถ้ามาแล้วเตะเข้าซ้ำๆก็จะนับแค่หนเดียวครับทำจนครบจะปรากฏร่างซอมบี้ขึ้นมาเต้นให้ดู แต่ทว่า Easter Egg อันนี้ผมทำแล้วไม่ work เหมือนกัน เพราะกลับมาทำตอนเล่นจบแล้วนะครับ เช็คดูจากหลายๆคนที่เล่นจบแล้วมาทำเหมือนผมก็จะเกิดปัญหาเดียวกันครับ เอาละ Easter Egg อันดับที่ แปด อันดับสุดท้ายของวิดีโอนี้ครับ วิธีการเข้าถึงความลับอันนี้ก็คือเราจะต้องตามหาตุ๊กตาเป็ดดำดวงตาสีแดงแบบนี้ให้เจอทั้ง ห้า อัน โดยแต่ละอันจะกระจายอยู่ในแผนที่ณตำแหน่งต่างๆ ได้แก่บริเวณตึก วี เอ็น ซี Tower ให้สังเกตแท่นที่ยื่นออกมาแบบนี้ครับ จากนั้นก็กระโดดลงมาชั้นหนึ่งก็จะเจอกับห้องที่เก็บตุ๊กตาเอาไว้ มันก็จะอยู่ในเซฟที่ใช้รหัส หกสาม ตัวในการเปิด จุดที่ สอง จะอยู่ในบึงฝั่งซ้ายมือในโอนเวเลดอร์ การเข้าถึงจะต้องเป๊ะมากครับ เพราะว่ารอบๆเป็นบึงสารเคมี ให้ใช้ skill สแกนหาตำแหน่งก่อนแล้ววิ่งเข้าไปเก็บก็จะทันเวลาพอดีครับ จุดที่ สาม จะอยู่ใกล้ๆกับ Observatory Command Center ครับ ตำแหน่งที่เอเดนไปเจอกับเวโรนิก้า อ้อมมาอีกฝั่งจะเป็นกำแพงสูงคล้ายๆกับเขตกักกัน บริเวณบนหอติดกำแพงให้ใช้วิธีโหนตัวไปมาครับ แรงเหวี่ยงที่มากพอจะทำให้เราขึ้นไปบนนั้นได้ โดยในนั้นก็จะมีเป็ดตัวที่สาม จุดที่ สี่ จะอยู่ใกล้ๆกับที่จอดเรือที่เป็นฐานบัญชาการของกลุ่ม Peacekeeper มันจะเป็นเหมือนที่โล่งใต้ถนนไฮเวย์ ให้เราข้ามไปริมฝั่งแม่น้ำ กระโดดลงไปจะเจอรถคันหนึ่งครับ ด้านในก็จะมีเป็ดตัวที่ สี่ เก็บเอาไว้ครับ และจุดที่ ห้า จะอยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของแผนที่ เมื่อไปถึงคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นสะพานข้ามฝั่งแบบ สอง ช่วง ร่อนตัวข้ามไปอีกด้านจะเจอกับแท่นสีเขียวที่มีเป็ดตัวที่ ห้ารออยู่ตรงนั้น ทีนี้เมื่อครบแล้วเราก็กลับไปที่ตึก วี เอ็น ซี ลงลิฟต์แล้วก็เลือกลงไปยังชั้นใต้ดิน ลงไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอแท่นพิธีกรรม ให้ระวังเป็ดทั้ง ห้า บนโต๊ะพิธี จากนั้นก็ลากสายไฟไปยังแท่นเสียบที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม สุดท้ายสายไฟจะเรียงตัวเป็นรูปดาวครับวินาทีนั้นเองที่ปืนจะปรากฏตรงกลางห้อง ถ้าเรากดสำรวจก็จะเป็นการเข้ามินิเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Doom ครับ นอกจากนั้นภายในมินิเกมอันนี้จะมีบลูพรินท์ให้เราได้เก็บด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นจะเอาไป craft ไอเทม Force Choke ที่ทำให้เราสามารถใช้ skill แบบเดียวกับ Sith Lord จาก Star Wars ได้นั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า Easter Egg ใน Dying Light สอง ยังมีอีกเยอะที่รอให้คุณผู้ชมลองไปสำรวจด้วยตัวเองกันดูนะก่อนจากกันไปก็ฝาก BenQ MOBIUZ อี เอ็กซ์ สามสองหนึ่งศูนย์ อาร์ Dying Light สอง Stay Human Night Runner Edition เอาไว้ด้วยนะคุณผู้ชมที่กำลังมองหาจอระดับพรีเมียมที่มีฟังก์ชันครบตอบโจทย์ทุกการใช้งานก็ลองติดต่อสอบถามไปทาง BenQ ได้นะ เอาเลยครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ